สองมาดูคลิปพวกรุ่นท็อปนะครับ ตัวนี้ Full Option เป็นพวงมาลัย multi นะครับ หน้าจอ ไม่มีที่กดไม่มีที่ให้จิ้มนะครับเนี่ยเปิด on มานะครับ เวลาเราจะ reset ไฟรูปประแจไอ้พวกเนี้ย หรือว่าจะเป็นที่มันขึ้นข้อความแจ้งเตือนมาเข้าศูนย์บริการนะครับ ที่ Service Due ที่เขาเรียกนะครับ เปิด on ไฟแดง ไม่ต้องถึงไฟเขียวนะครับ เรามากด Enter นะครับเนี่ยแล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันขึ้นเนี่ย ปึ้ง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 เลื่อนขึ้นเลื่อนลงหาไป มาเจอรูปประแจอย่างเงี้ยเราก็ ขีดๆนะครับเนี่ยเราก็มากด reset กด enter เข้าไปนะครับ ให้มันขึ้นมาเนี่ย ขึ้นเคลียร์อย่างเงี้ย แล้วก็กดเคลียร์เข้าไป มันก็พริบเคลียร์ เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้ว แล้วก็ไปสตาร์ทรถดูว่ามันจะขึ้นหายไหมนะครับ โอเคนะ รูปไฟประแจไฟที่แจ้งเตือนว่ากรุณาเข้าศูนย์บริการอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย ขึ้นไปแล้วเราก็เซตไปแล้วนะครับเนี่ยมันขึ้นไปแล้ว reset นะครับเขาเรียกว่า reset service due กดอยู่นี่แหละ enter เนี่ยครับตรงนี้